อ่าในส่วนของบ่อเกรอะเราก็จะทำตรงนี้ เชื่อม อันนี้คือห้องน้ำใหม่ของเรา เชื่อมบ่อเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ต้องสูบให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาการตัน แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นมุมวิวสวยมาก ตรงนี้จะเห็นวิว ตรง จุดนี้เขาจะทำเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์ขึ้นมา เพราะฉะนั้น บริษัทเครือปุ้ยจำกัดก็จะโผล่มาตรงนี้ ตรงจุดหน้าแท้งน้ำนะคะ แล้วก็เสาไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นคอนกรีต โอเค อันนี้คือบ้านด้านหลังนะคะ นี่บ้านพี่ฉันทนา อันนี้บ้านน้าวัน คุณครูกรวรรณนะคะ อันนี้บ้านนานุนะคะ บ้านยายพุทธเก่า ฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่น นะคะ บ้านยายพุทธเก่า ต้นไม้ที่มันโดนตรงนี้เดี๋ยว ให้ช่างนะคะนภานมาจัดการให้นะคะ โอเค ตรงนี้ก็เหมืองสาธารณะแล้วก็ไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในจุดนี้ก็ข้างหน้าเราก็จะทำเป็น อ่า ตรงหน้าแท้งนุ่นจะมีบ่อเลี้ยงปลานะคะ ตรงนี้มาดูกัน